ชชชชัวร์แน่หรือแชร์มั่ว
5 4 3
เรื่องที่แชร์กันคราวนี้เป็นเรื่องแปลกครับ เพราะมาในคลิปของ Tiktok ครับ ตอนนี้กำลังฮิตมากเลยนะครับ Tiktok เนี่ยมีคนมาพูดว่าเขาเป็นหมอนะ แล้วเขาบอกว่าอาหารเนี่ยถ้ากินแล้วจะเสี่ยงเป็นมะเร็งมีหลายอย่างเลย และที่ฟังแล้วน่าตกใจสุดก็คือ อาหารค้างคืนก็ห้ามกิน กินแล้วจะเสี่ยงเป็นมะเร็ง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องมั่วครับ คำตอบคือเป็นเรื่องมั่วครับ แน่นอนครับเราทุกคนน่าจะเคยกินอาหารค้างคืนนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นมะเร็งได้ง่ายแล้วพวกเราก็ไม่เป็นกันไปหมดแล้วเหรอครับ น่าสนใจว่าเราเริ่มมีแพลตฟอร์มใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ เนื้อหาที่เขาพูดใน TikTok เนี่ยครับก็ไม่ได้ต่างอะไรกับที่เมื่อก่อนเป็น forward mail ส่งเป็นอีเมลกัน หรือว่าใน Facebook ก็เคยส่งมา หรือก็ไปย่ออยู่ใน Line ไปอยู่ใน IG วันนี้มาถึง TikTok แล้วครับ เป็นลักษณะของคลิปวิดีโอที่มันน่าสนใจ น่าเชื่อถือ แต่เราเช็คไม่ได้เลยว่าคนที่อ้างตัวไปเป็นหมอเนี่ยเป็นหมอจริงหรือเปล่าเป็นใครกันแน่นะครับเท่าที่ผมเช็คมาเนี่ยเขาเป็นแค่หมอฝังเข็มนะครับ แต่ว่าอยู่ๆเขาก็อ้างว่าอาหารอะไรบ้างที่ห้ามกิน แล้ววิธีการพูดคือเขาจะพูดอาหารหลายอย่างเรียงไป อย่างแรกๆเนี่ยถ้าเกิดไปนั่งดูนะครับมันก็พอสมจริงครับ เช่นอย่างแรกบอกว่าอย่ากินเนื้อสัตว์ปิ้งย่างไหม้เกรียม เสี่ยงมะเร็ง อันนี้เรื่องจริงครับ เรารู้ว่าพวกหมูปิ้งเนื้อทอดที่เราชอบกินแล้วมันเกรียมๆตรงเกรียมๆเนี่ยโปรตีนมันเปลี่ยนโครงสร้างเป็นสารชื่อว่าไนโตรซามีน สารนี้สามารถจะเข้าไปในร่างกายแล้วก็ทำให้เกิดการเสี่ยงเป็นมะเร็งมากขึ้นได้ อย่างต่อไปเขาบอกว่าห้ามกินอาหารทอดน้ำมันซ้ำๆเช่นปาท่องโก๋กล้วยแขก คืออันเนี้ยมันก็เริ่มมีทั้งจริงและเริ่มบิดๆนิดนึงก็คือว่าการใช้น้ำมันเนี่ยครับมาทอดซ้ำเนี่ยครับอันนี้เป็นเรื่องไม่ดีนะครับบางทีคุณไปกินปาท่องโก๋เห็นว่าน้ำมันมันดำปี๋เลยนั่นคือทอดซ้ำๆหลายๆรอบเนี่ยน้ำมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครับจะมีสารที่เรียกว่า PAH เกิดขึ้น พวกนี้เป็นสารกลุ่มที่เรียกว่าอะโรมาติกนะครับและสารนี้ทำให้เกิดการเสี่ยงเป็นมะเร็งสูงขึ้นได้ แต่ไม่ใช่ว่าห้ามกินปาท่องโก๋เลยนะ หรือว่าห้ามกินพวกทอดมันหรือว่ากล้วยทอดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับน้ำมันทอดซ้ำอันนั้นไม่ดี ต่อไปครับมีพูดถึงอาหารหมักดองก็ห้ามกิน มันก็โอเคประมาณนึงนะครับอาหารหมักดองมันก็มีสิทธิ์ที่เกิดสารเคมีได้เกิดไนโตรซามีนที่เราพูดถึงได้ หรือว่าเกิดเชื้อโรคเชื้อจุลินทรีย์หรือพยาธิต่างๆที่มันมากับอาหารได้ อันนั้นก็ระวังไว้ก็ดีครับ แต่ที่สำคัญคือเขาบอกว่าอาหารค้างคืนเนี่ยห้ามกินด้วย ซึ่งมันไม่มีเหตุผลเลยครับ จริงๆแล้วอาหารค้างคืนเนี่ยถ้าเกิดเราเก็บได้ถูกต้องนะครับ เช่น เก็บใส่กล่องบรรจุภัณฑ์ดีๆนะครับ ไม่มีการเปิดทิ้งไว้ห่อคลิงฟิล์มบ้างก็ได้ หรือใส่กล่องทัพเปอร์แวร์ต่างๆก็ได้ เข้าตู้เย็นนะครับ ถ้าเกิดมีเชื้อจุลินทรีย์มามันจะโตไม่ได้ และเมื่อเราเอากลับมากินทีนึงอุ่นให้ดีครับ จะอุ่นด้วยหม้อในการต้ม หรือว่าจะใช้เครื่องไมโครเวฟ แต่ต้องมั่นใจนะครับว่าอุ่นให้มันร้อนเพียงพอนะครับ เพื่อให้อาหารนั้นสุกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รับประทานได้ครับ แต่การที่บอกว่าจะทำให้เกิด การเป็นพิษต่างๆเนี่ยก็เป็นการพูดลอยๆขึ้นมา จริงๆแล้วก็มีการแชร์เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการกินอาหารค้างคืนแล้วอ้างว่าเสี่ยงมะเร็งเนี่ยมากันนานแล้วนะครับแล้วก็มีท่านอาจารย์ของที่สถาบันโภชนาการมหิดลเนี่ยเคยอธิบายไว้ว่าไม่จริงหรอกครับของหลายอย่างเนี่ยบางคนบอกห่วงนะเช่นเนื้อสัตว์ที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับกลัวว่าถ้าไปค้างคืนแล้วจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไหมก็ไม่ได้จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเป็นไนโตรซามีนอย่างที่เราว่าพืชผักบางคนบอกว่ามันมีสารไนเตรตนะครับมาจากปุ๋ยเคมีที่ใช้ แช่ตู้เย็นแล้วมันก็ไม่ได้จะมีมากขึ้นนะครับและปริมาณของไนเตรตในพืชผักก็ไม่ได้สูงอย่างที่เรากลัวกันนะครับ อาจจะมีบ้างก็คือน้ำมันเหมือนเดิมครับถ้าเกิดเป็นของทอดแล้วนะครับแล้วเกิดเราเอามากินซ้ำมาค้างคืนใช่ไหมแล้วมาทอดซ้ำๆน้ำมันต่างหากแหละที่เป็นปัญหาได้ส่วนข้าวถ้าเกิดเรากินข้าวไม่หมดเราไปเก็บตู้เย็นกลับมาอุ่นใหม่ทีนึงก็ทำได้ครับ ดังนั้นนะครับที่มีการทำคลิปพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็อ้างว่าการกินอาหารที่ค้างคืนเนี่ยนะครับแล้วทำให้เกิดการเสี่ยงเป็นมะเร็งมากขึ้นเนี่ยมันเป็นเทคนิคของเขาครับเขาพยายามจะเอาอาหารที่มันฟังดูเป็นเรื่องเสี่ยงมะเร็งจริงๆมาก่อนแล้วก็ต่อด้วยของอย่างอื่นซึ่งมาลงที่คำว่าอาหารค้างคืนซึ่งอันนี้ไม่จริงเลยนะครับดังนั้นสรุปนะครับการกินอาหารค้างคืนนะครับแล้วบอกว่าทำให้เสี่ยงเป็นมะเร็งอันนี้เป็นเรื่องมั่วครับแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับ